ปิดตาก่อนใช่
ไปเลย
อันนี้กี่นิ้ว
3 นิ้ว
อ่ะโอเคถ่ายแม่นนะเดี๋ยวพี่เข้าไปปรับเอง เกมแรก จะถามก่อนไหม จะลองถามก่อนไหม
ได้ พี่กินข้าวแล้วยังเอ๊ะหรือยัง
ยังสามารถถามได้สองคำถามนะแล้วก็สลับกัน
พี่ นั่งอยู่กับใครหรือเปล่า
คนเดียว
อ๋ออยู่คนเดียว
แต่งเป็นผีอะไรเหรอ
ผี ผีฮาโลวีน
อ๋อใช้แป้งอะไรอ่ะ
ไม่ได้ใช้แป้งไม่ได้ใช้แป้ง
ตาย
ฮะ คำว่าอะไรอะแป้ง ไม่ได้ใช้แป้งไม่ได้ใช้แป้ง OMG
คำของน้องพี่ต้องทายคำของน้องคือคำว่าครับเหรอ อ่ะกินแล้ว
อ่ะ
อ่ะเปิด
คือคำว่าใช่
อ๋อ กำลังจะพูดเลย